Dear Santa โหดจริงเหรอ เด็กน้อยตัวจี๊ดแห่งสมาชิกคลีนเนอร์ทีมชาย ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 7 และอนิเมะตอนที่ 4 สิ่งที่ทำให้เดียนั้นออกมาโดดเด่น คงเป็นการที่เขานั้นไม่เคยที่จะพูดออกมาเลย แต่สื่อสารด้วยท่าทางและสีหน้าที่มึนๆและทึกทัก ต้องให้โบรซานต้าอ่านใจและพูดแทน เดียถือว่าเป็นเด็กที่หงุดหงิดง่าย แต่ใจลึกๆเป็นเด็กที่ห่วงใยคนอื่น และยังถือว่าเป็นเด็กที่มีความสนใจในตัวพระเอกรูโด แบบที่ทำให้แฟนๆนั้นได้แซวกันออกมาว่า เป็นตัวบั๊กที่รูโดไม่สามารถเอาชนะเจ้าเดียได้สินะ ล่าสุดในตอนที่ 19 นี้ ถือว่าเป็นตอนที่แฟนๆนั้นได้พูดถึงอีกครั้ง ฉากตอนท้ายที่โบรซานต้าใช้ผ้าที่เป็นจิงกิของตัวเองเขวี้ยงเดียไปใส่กำแพง หมัดแรกของเดียนั้นกลับทำให้กำแพงนั้นนิ่งสนิท แต่เดียก็ยังต่อยต่อไป บุนดุสก็บอกให้โบรนั้นไปห้ามไว้ เพราะว่าน้องยังตัวกระเปียกเล็กและยังเด็กอยู่ แต่โบรก็ยังไม่ทำตาม บอกว่าให้รอดูพลังที่แท้จริงของเดีย ถึงจะเป็นเด็กแค่เพียง 10 ขวบก็ไม่สามารถประมาทได้เลย พลังของเดียถูกเรียกว่าเดรนที่ได้จับจิงกิเซนเทเรียนนั่นคือจุกนมที่เขาคาบไว้ตลอดเวลานั่นเอง พลังจะสะสมจากการโจมตีอีกฝ่าย และเขานั้นจะยิ่งดูดซับพลังและทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าสู้กับเดียยาวๆเท่ากับการตุยนั้นสูงมาก ยิ่งต่อยยิ่งรุนแรง และยิ่งเรื่องราวนั้นได้ดำเนินต่อไป Dear Santa อาจไม่ใช่แค่เพียงเด็กหน้ามึนแต่เรานั้นก็ยังได้เห็นแค่พลังของเดียเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้น แต่ก็ถือว่าทรงพลังอย่างมาก ก็ต้องรอติดตามในตอนต่อไปกันว่า เจ้าเด็กนี้นั้นจะโชว์พลังอะไรให้เรานั้นได้เห็นอีกบ้าง